สวัสดีค่ะ ไหมนะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องของไหม Pastrami Channel นะคะ ช่องนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์ชีวิตในอเมริกานะคะ แล้วก็ เรื่องเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของไหมเองนะคะ เกี่ยวกับการออกเดทกับฝรั่งนะคะ และแต่วันนี้จะไม่ได้พูดถึงการแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการออกเดทกับฝรั่งนะคะ แต่จะมาแชร์ประสบการณ์ จุดเริ่มต้นนะคะ ของ ชีวิตใหม่ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิต <laughs> แบบแบบแบบผกผันกันมากเลยนะคะ เพราะว่าใหม่เข้าวงการนี้จากสแกมเมอร์ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ก็คือสแกมเมอร์คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนทาง Facebook นะคะ ก็คือเขา add เขาเขา add เป็นเพื่อนมา ซึ่งเขาเป็นฝรั่ง เป็นฝรั่งนะคะ คืออ่าหน้าตาดีไหมไม่ไม่ไม่ถึงขั้นดีนะ แต่ว่าคือด้วยบุคลิกเขาอะมันดูดี คือแต่งสูทอะไรอย่างเงี้ย คือทำให้ตัวเองดูดีอะไรประมาณนั้นนะคะ add เป็นเพื่อนมาตอนแรกใหม่ก็ยังไม่ได้รับ add นะ เพราะว่าปกติจะไม่ค่อยเล่นโซเชียลเท่าไหร่ เสร็จแล้วคราวเนี้ย พอหลังจากที่ใหม่รับ add ปุ๊บเขามีส่งข้อความมา say hi กับเรา แล้วเราก็แบบว่าตึ้ง อะไรวะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าพอ say hi กับเราแล้วใช่ไหม แล้วเขาก็พูดต่อ blah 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 คือเขาพิมพ์มานะคะ แต่ไหมดันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าไหมใช้ Google Translate ใช่ไหม พอใช้ Google Translate มันก็จะตอบช้าๆนิดนึง แต่ว่าไอเราก็สงสัยว่า เอ๊ะ อะไรของเขาวะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะปกติรับเป็นเพื่อนแล้วก็ ก็ไม่ได้คุยกันอะนะ ส่วนใหญ่ก็คือแบบ จะบอกยังไง คือเวลาเราเรารับใครเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เราไม่รู้จักเขาอะไรเงี้ย มันก็จะแบบว่า ไม่ไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงนะคะ ว่าการที่เราจะรับใครเป็นเพื่อนที่เราไม่รู้จักอะ่ะ คือมีความคิดเห็นยังไงก็บอกกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวคือไม่ได้คิดอะไรก็ add มาก็รับอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากันอะไรเงี้ย แต่พอเขา add มาเขาก็ทักทุกวันนะคะ พอทักทุกวันไอ้เราก็สงสัยไอ้เราก็แอบเข้าไปส่องโปรไฟล์เขา เขาก็จะมีลูก น่าจะเป็นลูกแฝดนะคะ เขามีลูกแฝดเป็นผู้ชาย สองคน แล้วก็ ในในรูปของโปรไฟล์นะคะ ก็คือมีลูกแฝด มีลูกแฝดผู้ชายสองคน แล้วก็ส่วนตัวเขาเนี่ยคือเป็นพ่อม่ายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือจากที่ translate มาจาก Google นะนะคะ เสร็จแล้วเขาก็เล่าเรื่อง blah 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 อะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า อ่า คือไหมอ่ะดันไม่เข้าใจ เขาขอจะขอวิดีโอคอล ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ประมาณ สองพันสิบสี่ ขอวิดีโอคอล แต่หมายบอกว่าภาษาอังกฤษใหม่ไม่เก่ง หมายว่าอย่างนี้ ภาษาอังกฤษใหม่ไม่ได้ ไม่ขอไปเรียนก่อนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น แล้วเขาก็บอกว่า อ่า อะไรดีอะคือเหมือนประมาณว่า พอคุยกันไปสักพักนึงยังไม่ถึงเดือนเลยนะเขาบอกว่าลูกเขาไม่สบาย เสร็จแล้วเนี่ย อ่า พอลูกเขาไม่สบายใช่ไหมคะ แล้วก็เขามีปัญหาเรื่องอ่า บัญชีอะไรสักอย่างนี่แหละ คือใหม่ก็จำคร่าวๆนะ ว่ารายละเอียดคือก็ภาษาอังกฤษมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะณ moment นั้น ความเข้าใจก็ไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเขาก็อธิบายมาอยู่ แล้วเราก็แยกไม่ออกนะตอนนั้นว่าภาษาอังกฤษเขาดีแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่ถ้าทุกวันนี้เราก็รู้นะว่าภาษาอังกฤษดีแค่ไหนอะไรเงี้ย ซึ่งสแกมเมอร์ทุกวันนี้เขาก็มีการพัฒนาไปหลาย ๆ รูปแบบนะคะ แต่สุดท้ายแล้ว pattern ก็ยังคล้าย ๆเดิมนะ ใหม่ก็มีความสงสัยนะเขาพยายามที่จะวิดีโอไม่เชิงวิดีโอคอลนะเขาอยากจะโทรหาเราเนี่ย วันหนึ่งประมาณสักสองหรือสามครั้งได้อะไรเงี้ย แต่พอตอนคุยเนี่ยอยากจะคุยกับเรานะ แต่บทจะหายก็คือหายไปเลยนะคะ มันก็จะเป็นแปลกๆอยู่ เอาจริงว่าถ้าเราไม่ได้ ไม่ได้เคลิ้มกับรูปลักษณ์ภายนอกของเขา หรือว่าไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาเนี่ย หมายมองว่ามันก็ยังดู จะบอกว่าไง คือคือ ใหม่ใหม่ก็ไม่เข้าใจนะ เอาจริงว่าคนที่ถูกหลอกเนี่ยคือยังไงกันแน่อะไรก็ไม่รู้อะนะ แต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยคือพอเขาจะโทรใช่ไหมแล้วใหม่ก็บอกว่าไม่ให้โทร อ่าเขาบอกว่า เขาอยากจะคุยด้วย I love you อะไรอย่างเงี้ย พอ I love you ปุ๊บ อ่ะ ไอไอเราก็สะท้อนใจไม่ใช่แหละ อะไรอย่างเงี้ย คือคนบ้าอะไรไม่รู้จักกันจะมา I love you อะไรอย่างเงี้ย หรืออะไรก็ไม่รู้ หรือต่อให้อะเอาจริงเอาจริงว่าในชีวิตจริงอะถ้าเป็นเราอะเราเจอใครสักคนหนึ่งประมาณสักเป็นออนไลน์ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย เราจะบอกใครไหมว่าเรารักเขาอะไรอย่างเงี้ย ฮะ อยากรู้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วใหม่ก็สงสัยอีกนะ เพราะว่าเขา เขาพูดแบบเพราะมากนะ คือแบบพอแปลจากแปลจาก Google อะเนาะ มันก็จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยผู้ชายคนนี้หวานมากเลยอะไรเงี้ย หวานแบบหวานจนเลี่ยนอะแต่เราไม่ได้อินไง เราก็จะรู้สึกว่า อะไรของเธออะไรอย่างเงี้ย แต่ปัญหาของไหมคือไหมคิดในทางกลับกัน เฮ้ย ภาษาอังกฤษของฉัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คืออ่าไหมจะบอกก่อนเนาะ เกริ่นก่อนเนาะค่ะว่าชีวิตไหมอะไหม take อ่า English class เนี่ย ตลอดเลยตั้งแต่เรียนนะคะ คอร์สที่ถูกๆเนี่ยกวาดเรียบนะคะ เพราะงั้นเนี่ยคือการการเขียนการอ่านได้หมด ปัญหาคือเรื่องฟังฟังไม่รู้เรื่อง เอาจริงห่วยมากจริง แล้วก็ ไอไอเรื่องเขียนก็ไม่เท่าไหร่นะคะ เรื่องเขียนเราก็เราก็ยอมรับนะว่าเราก็คงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เพราะว่าขนาดพูดยังพูดไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ฟังก็ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ว่าถ้าอ่านก็ยังพอรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าตัวเองเก่งก็ไม่ใช่นะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ่ะ คือเราก็มีความสงสัยนะว่า คือเราก็เรียนมา อ่า ถ้าถ้ารุ่นใหม่นะคะ ก็จะแล้วถ้าเป็นเด็กต่างจังหวัด ด้วยด้วยแล้วอะไรเงี้ย ก็น่าจะแบบว่าเริ่มเรียน เอ บี ซี ตอนป ห้า ป หก ตอนประถมอะค่ะ ประถมห้า ประถมหก อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วคราวเนี้ยเกรดก็ได้เยอะนะคะ เกรดนี่จะบอกว่ามีแต่สามกับสี่ที่ใหม่ได้นะ เกรดสามกับสี่ มัธยมต้นก็จะบอกว่า ก็อาจารย์รักอะเพราะว่าแบบ คือความจำเก่งอะนะ สมัยนั้นความจำเก่ง แต่ตอนนี้จำไม่เก่งละ คือจำเก่งคือจำ pattern ถ้าแบบว่าด้วยอ่ะบังคับด้วยเวลาค่ะ ความกดดันด้วยเวลาให้จำแล้วต้องไปสนทนากัน แล้วโดยจำ pattern ของภาษาอังกฤษตามหนังสืออะค่ะหมายจำได้เก่งจำได้ดีประมาณนั้น มันก็เลยทำให้เกรดเนี่ยได้สามกับสี่แล้วพอมปลายก็ไปเรียนพิเศษ พอไปเรียนพิเศษปุ๊บอาจารย์ก็ให้สามให้สี่แล้วมันก็ได้มาแบบงงๆ แล้วก็ต้องไปท่องอะไรนะ อ่า กริยาสามช่อง เออ ไปท่องกริยาสามช่องประมาณห้าสิบคำ ก็จะได้คะแนนเพิ่มอะไรเงี้ย พออ่าอุดมศึกษาใช่ไหมคะ เรียนเราก็จะเรียนแบบเติมคำในช่องว่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อ่านบทความ แล้วก็ตีบทความ แล้วก็ไปตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีพูดหรือว่าฟังเลยนะคะ อันเนี้ยถ้าจะโทษต้องไปโทษที่ <laughs> กระทรวงการศึกษาที่ออกกฎมาแล้วก็ให้ครูๆทั้งหลายเนี่ย อาจารย์ทั้งหลายเนี่ย คือมาสอนเราเราเนี่ย สอนแบบสอนยังไงอ่ะ สอนแบบไม่ได้เรื่องเลย <laughs> พูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของใหม่เอง ใหม่ก็มีตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ฉันเรียนมาตั้งแต่กี่ปียังกี่กี่ปีต่อกี่ปีแล้วทำไมฉันยังไม่ได้เลยภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นมานะคะ จากนั้นมาใหม่ใหม่ได้ไม่ไม่ได้ไปต่อเขานะ เพราะว่าคือมันก็ฟังแปลกๆอ่ะ เอาจริงๆว่ามันแปลกๆ มันไม่ make sense นะคะ นะ มันไม่ make sense จากนั้นมาใหม่ก็ไป search ที่ Google คือไอเราก็ไม่รู้นะ ว่าจะจะเริ่มต้นยังไงดี เพราะว่า take class เราก็ take มาแล้วหลายรอบใช่ไหมคะ ถ้าจะไป take อีกรอบนึง รู้สึกว่าตอนนั้นน่าจะอยากจะไปอ่า take class ที่อ่า Wall Street แต่ Wall Street หลักแสน ไม่ไหวหลักแสน และอีกอย่างเราไม่ได้มาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วเราก็ยังไม่ได้อยู่ดีอะไรประมาณนั้น เพราะว่าอ่าที่ผ่านมาเราก็ take class มาแล้วกี่คลาสก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ เราเราก็เลยลองเปลี่ยนวิธีจากการที่เคย take class มาแล้ว ก็มาใช้วิธีแบบเฮ้ยแบบบังคับให้คุยกับฝรั่งไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดในหัวว่า เอ๊ะ จะทำยังไง ก็เลยลอง search ใน Google ว่าอ่าอยากคุยกับอ่าอยากคุยกับชาวต่างชาติ อยากหาเพื่อนชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นมาหลาย ๆ เว็บเลยค่ะนะคะ อันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้ เปลี่ยนเส้นทางเข้ามาเดินทางสายนี้นะคะ แล้วก็ ใหม่จะบอกนะคะมี พี่ๆหลายๆท่านที่ add ไลน์ใหม่เข้ามานะคะแล้วก็สอบถามเกี่ยวกับพวกสแกมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยใหม่อะตอบให้ได้นะแต่ว่าทั้งเนี้ย เขาเรียกว่ายังไงแต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะว่าเขาเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่าแต่เบื้องต้นโอเคใหม่ยอมรับว่าใหม่จะสแกนให้แล้วกันแต่ว่าทั้งเนี้ยอยากให้พี่ๆเนี่ย ช่วยสแกนช่วยสแกนเขาด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะใหม่ไม่ได้คุยด้วยเนาะก็ไม่รู้ว่า detail อื่นๆที่คุยกับเขาเนี่ยมันเป็นยังไง นะคะเพราะว่าเอาจริงถ้ามันผิดปกติมันไม่ make sense นะเอาจริง ยังไงดีล่ะคือ สมัยนี้อะนะคะสแกมเมอร์เขาก็มีการพัฒนาหลายๆรูปแบบนะตอนนี้ใหม่ก็อาจจะตามไม่ทันว่ารูปแบบเขามีอะไรบ้างแต่หลักๆมันมีจุด ให้ให้จับต้องได้นะคะว่าจุดสังเกตอะมันคือยังไง ก็อย่างใหม่เองเนี่ยใหม่จะคิดไปเลยว่าข้อแรกอย่างข้อแรกใช่ไหมคะเรารู้จักกันกันทางออนไลน์ การที่ใครจะมาคุยกันเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย มันเป็นเรื่อง sensitive นะคะดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยืมเงินเอ่ยอะไรเอ่ยเดือดร้อนนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ นะคะ คือด้วยสัญชาตญาณของเรามนุษย์นะเอามนุษย์เลยนะคะสัญชาตญาณของมนุษย์ เราเนี่ยจะ เวลาเราเดือดร้อนเนี่ยเราจะขอความช่วยเหลือกับใครก่อนอะก็ต้องเป็นคนใกล้ตัวเราใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยการที่เรารู้จักกับใครสักคนหนึ่งทางออนไลน์ ยิ่งถ้าเป็นผู้ชายด้วยแล้วจะมีไหมคะที่จะแบบว่าเอ่ยปากขอยืมเงินขอตังค์เพื่อที่จะไป ใช้จ่ายในช่วงที่ตัวเองเดือดร้อน คือเอาจริงนะคะ ผู้ชายที่เอ่ยปากขอยืมเงินเรา มีสองแบบอันนี้ตามความคิดของไหมนะคะย้ำว่าความคิดส่วนตัวนะคะความคิดเห็นส่วนตัวนะคะก็คือข้อแรก ตีต่างไว้ก่อนว่าคือสแกมเมอร์ ข้อสองต่อให้ไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะผู้ชายคนนี้คำถามเราจะสามารถฝากชีวิตไว้กับเขาได้หรือเปล่าอันนี้คือฝากให้คิดนะคะเพราะว่าคือถ้าผู้ชายโดยปกติถ้าผู้ชายเป็นแมนเราเนี่ยเขาไม่มีทางหรอกที่จะมาขอยืมยืมตังเรายิ่งด้วยแล้วถ้าเป็นผู้หญิงที่เขาชอบเป็นผู้หญิงที่เขาสนใจไม่มีทางค่ะเพราะอีโก้เขามี อีโก้เขามีนะคะดังนั้นเนี่ยให้พึงระวังไว้ตรงนี้ให้ คิดเสมอว่าผู้ชายมีสองประเภทนี้ถ้ากรณีถ้าเขามายืมตังเรา อีกอย่างหนึ่งนะหมายจะบอกว่า ผู้หญิงเราอ่ะหรือว่าคนทุกคนอ่ะไม่โง่นะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมีพลาดเพราะอะไรพลาดเพราะว่า เราเห็นเงินในบัญชีของเขา อะไรทำนองนั้น แล้วเขาขอความช่วยเหลือค่ะ เรามาอะไรเงี้ย เช่นเขาบอกว่าเฮ้ยเขามีเงินอยู่ในบัญชีอยู่นะ แต่ว่าเขายังใช้ไม่ได้ตอนเนี้ย คุณช่วยโอนมาให้ฉันหน่อยได้ไหมช่วงที่ฉันเดือดร้อน เดี๋ยวฉันจะโอนกลับ นะคะ เขาพูดแบบนี้ ถูกไหมคะ แต่ตอนเราโอนอะมันใช่ แต่ตอนที่โอนกลับอะเราไม่รู้ไง เช่นเดียวกันกับการที่เพื่อนยืมตังค์อะค่ะ การที่เพื่อนยืมตังค์ตอนที่เขามาขอยืมเงินเราเนี่ย เขาก็ทำทุกวิถีทางใช่ไหมคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยโอนตังไปให้เขา แต่หลังจากที่เราโอนตังไปให้เขาแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น เราก็เหมือนเป็นทาสเขาใช่ไหม ความทุกข์อยู่ที่เราแหละไม่ใช่ที่เขาแหละ เพราะเขาไม่คืนตังค์เรา ถูกไหมคะ ทำนองเดียวกันค่ะ ทำนองเดียวกัน ซึ่งเอาจริงๆ โดยวิถีชีวิตของมนุษย์แล้ว โดย common sense แล้ว มนุษย์จะขอยืมกับคนใกล้ตัวก่อน หลังจากยืมจากคนใกล้ตัวเอาเอาเพื่อนที่เคยแบบยืมยืมกันนะคะ เขาจะยืมจากคนใกล้ตัวก่อน พอยืมจากคนใกล้ตัวแล้วไม่คืน ถึงจะไปยืมกับคนอื่นๆละแวกข้างๆอะค่ะ แล้วก็จากนั้นก็จะไปทั่วเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ มันจะมี เดี๋ยวนะ มันจะมีอีกแบบหนึ่งนะ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่าหลอกให้เราไปลงทุนด้วย อย่างนี้ก็มี เอาจริงๆว่าการการที่หลอกให้เราไปลงทุนด้วยอะ่ะ เช่นอย่างสมมติว่าอ่าเขาอาจจะบอกว่า เฮ้ยลงทุนไปหมื่นหนึ่งได้กำไรยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของหมื่นหนึ่งเฮ้ยมันก็เยอะอยู่นะ แต่เอาจริงๆในในในความรู้สึกอะนะคะ ถ้าเราไม่โลภนะคะ ถ้าเราไม่โลภลองลองดีๆว่า ไอ้ไอ้ที่บอกว่าจะได้เนี่ยมันได้จริงๆใช่ไหม หรือบางครั้งเขาอาจจะบอกว่าลงทุนไปสองหมื่นใช่ไหมคะเขาให้กลับมาให้นะ ให้นะ เหมือนตัวเลขมันได้นะคะ แต่เราก็ยังไม่ได้ไม่ได้เงินเข้าเข้ามือเราใช่ไหมเราก็ลงเพิ่มลงเพิ่มลงเพิ่มแล้วสุดท้ายก็สุดเงินอะไรทำนองเนี้ยเอาจริงในในความรู้สึกใหม่นะมันมันก็ไม่ make sense ถ้าเราไม่โลภนะคะ เราจะไม่ติดกับดักพวกนี้เลยเอาจริง นะคะ เพราะว่าใหม่เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนไม่โง่ เพียงแต่ว่าบางครั้งมันจะมีความคิดแบบแวบเข้ามาคือแบบ คืออยากได้ตังค์อะนะ เข้าใจว่าอยากได้ตังค์แต่ว่าลองกลับมาอีกมุมหนึ่งว่าคิดถึง common sense นิดนึงว่า เฮ้ย ไอสิ่งที่เขาให้เราเนี่ยมัน make sense หรือเปล่าอะไรเงี้ย แบงค์เขายังไม่ให้เลย ใครจะไปให้ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ หรือแม้กระทั่งอ่าเขาเรียกอะไรนะ เล่นหุ้นใช่ไหม เล่นหุ้นยังมีได้มีเสียเลย เล่นไพ่เหมือนกันยังมีได้มีเสียเลย มันจะมีวันได้อย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ อันนี้คือ common sense นะคะ ฝากไว้ให้คิดนิดนึง เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ